สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านหนังสือเปลี่ยนชีวิตเพื่ออิสรภาพทางการเงินนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้ที่ผมได้จากการอ่านหนังสือนะครับ เมื่อวาน ท่านผู้ท่านผู้ฟังหรือว่าเพื่อนๆอาจจะได้ ไอเดียกันไปแล้วนะครับ ว่ามีงานเสริมอะไรบ้างนะครับ คงจะมีอยู่ในหัวแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา จะมาใช้วิธีการเลือก ไอเดียที่ดีที่สุดในการที่จะทำงานเสริมนะครับ ข้อแรกนะครับ ใช้ตัวช่วยในการเปรียบเทียบไอเดีย คล้ายๆเหมือนว่าเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ฟังที่ว่าฟังอยู่นะครับ อพอมีงานเสริมแล้ว ทีนี้เราก็ลองลองประเมินว่างานเสริมของเราเนี่ยครับ สามารถ สร้างรายได้ให้ให้เราได้ไหมทำเงินได้ไหม แล้ว มีประสิทธิภาพขนาดไหนงานเสริมเนี่ยครับ แล้ว มีแรงจูงใจหรือว่าแรงดึงดูดที่ว่าคนจะมาใช้บริการมากน้อยขนาดไหนประมาณนี้ครับ ข้อสองเล่นบทนักสืบ ในระหว่างที่ว่าเราคล้ายๆเหมือนว่าในระหว่างที่ว่าเราทำงานเสริมอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ไปดูว่าคนอื่น ที่เขาทำเหมือนเรานะครับ เขาทำวิธีไหนบ้าง ทำยังไงบ้าง ทีนี้เราก็คล้ายๆว่าเหมือนว่าไปลอกเลียนแบบเขา ดูเงี้ยครับ ข้อสาม นั่งจิบกาแฟในจินตนาการลูกค้า เวลาเรามีงานเสริมครับ คือเราอย่าไปตั้งกลุ่มลูกค้าให้มันกว้างครับ เราตั้งเฉพาะกลุ่ม ให้มันแคบๆไว้ แล้วก็เผื่อว่าเราถ้าว่าเราตั้งกว้างๆไว้อย่างเงี้ยครับ มัน มันจะทำให้บริการเราหรือว่าสินค้าเราเนี่ยครับ มันไม่มันมันไม่เฉพาะกลุ่มครับทำให้ขายออกยากครับ ข้อสี่ แปลงไอเดียของคุณเป็นข้อเสนอ พอเรามีงานเสริมแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ทำการเสนอ แค่เหมือนว่าอย่าง อย่างคุณอ่านหนังสือเล่มนี้ สมมุติว่าขายหนังสือใช่ไหมครับ คุณอ่านหนังสือเล่มนี้ทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ยครับ อันนี้คือคำคำสัญญาใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะเสนอว่าอ่าถ้าอ่านแล้วมีประโยชน์แบบไหนอ่าแล้วทีนี้เราก็มาตั้งราคาเนี่ยครับ ข้อห้าสร้างปูมหลังของคุณ อ่าคล้ายๆว่าเราต้องเล่าที่มาที่ไปว่าทำไมเราต้องมาขายสินค้านี้ แล้วอะไรทำให้เรา โดนใจให้เรามาทำงานเสริมนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ